ยินดีต้อนรับกลับสู่ออตโต้กากเดว,วันนี้ผมมีเรื่องพิเศษมาฝากคุณนั่นคือเรื่องราวลับที่เก็บไว้มานานเกี่ยวกับอ s ซูซุเคบี3ปี2 0 2 6ขอชี้แจงให้ชัดเจนว่ารุ่นนี้ยังไม่มีอยู่จริงแต่ด้วยแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์และภาพลักษณ์อันโดดเด่นที่อย่างรากลึกในมรดกของอ s ซูซุเราจึงร่วมกันสร้างวิสัยทัศน์ที่อาจกลายเป็นจริงได้เริ่มต้นด้วยชื่อเคบีซซึ่งสะท้อนถึงรถกระบะอิซูซุทัมโพ แฟสเทอร์รุ่นคลาสสิกในยุค1,980ซึ่งเป็นรถที่แข็งแกร่งทนทานและแข็งแกร่งซึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการยานยนต์ KB43 เปิดตัวในช่วงต้นยุค1,980โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์2.0ลิตรขับเคลื่อนสีล้อของ Isuzu ให้กำลังประมาณ52กิโลวัตต์และผลิตขึ้นระหว่างปี1,983ถึง1,988รถยนต์ในยุคแรกๆเหล่านี้ล้วนเป็นรถที่เรียบง่ายแข็งแกร่งและเป็นฮีโร่แห่งประโยชน์ใช้สอย ที่ไม่มีใครรู้จักและนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดของเราลองนึกภาพดูสิ KB43 ปี2026คือทายาทแห่งจิตวิญญาณถือกำเนิดจาก DNA ยุค80แต่ถูกปรับโฉมใหม่ให้เข้ากับโลกปัจจุบันมันคือรถกระบะขนาดกลางแบบตัวถังบนเฟรมสร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่งแต่มีสไตล์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและหัวใจหลักคือพลังงานสะอาดภายในฝากระโปรงเราพลิกเรื่องราวสู่อนาคต ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบซึ่งยืมมาจาก Isuzu D-Max e v p ี2026ตัวจริงลองดึกภาพชุดขับเคลื่อนไฟฟ้า 2. ชุดชุดหนึ่งด้านหน้า43กิโลวัตต์58แรงมา้าและอีกชุดด้านหลัง9 7กิโลวัตต์130แรงมา้ารวมกันได้ประมาณ140กิโลวัตต์188แรงมา้าพร้อมแรงบิด325นิวตันเมตรมันคือระบบขับเคลื่อนสีล้อแบบฟูลทามเงียบแต่ทรงพลังระยะทางวิ่งได้ประมาณ2ิโลเมตร 163ไมล์ตามมาตรฐาน WLTP ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน66.9กิโลวัตต์ชั่วโมงความสามารถในการลากระจุงนั้นยอดเยี่ยมมาก3.5ตันบวกกับน้ำหนักบรรทุกเกือบ1ตันลองนึกภาพทั้งหมดนี้ภายใต้ฝากระโปรงของ KB 4 3นย์สไล์เรโทรที่แข็งแกร่งตัวถังของมันสร้างขึ้นเพื่อการใช้งานจริงยังคงรักษาระยะห่างจากพื้นที่แข็งแกร่งความสามารถในการลุยน้ำแบบสนอกเกิอย่างขนาดใหญ่ และมุมออฟโรดที่ชวนให้นึกถึงบรรพบุรุษของมันแต่แน่นอนว่านี่คือปี2026เราไม่ได้แค่ติดเครื่องยนต์แล้วจบมันไปภายในห้องโดยสารความสะดวกสบายในห้องโดยสารผสานกับสเสน่ห์แบบเรโทรลองนึกภาพไฟหน้าแบบใบ LED ทันสมัยและไฟท้ายแบบเลสสามชั้นกระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเลสในตัวระบบอินโฟเทนเมนต์แบบมีไฟแบคไลท์และระบบปรับอากาศแบบดูอันโซนทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่สะท้อนถึงหลักฐานยุค80 ด้วยพื้นผิวแบบวิเทจเน้นความคลาสสิกย้อนยุคและมาตรวัดสไตล์อนาล็อกแบบมินิมอลจุดเด่นด้านเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยแบบปรับได้ผ่านในระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเต็มสปีดระบบจดจำป้ายจราจรระบบเบรกฉุกเฉินที่ทางแยกทั้งหมดนี้รวมอยู่ในห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันด้วยกระจกป้องกันรังสี UV บอดนั่งคนขับแบบถุงลมและฉนวนห้องโดยสารที่เงียบเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ภายอก k b 4 3ตีความดีไซน์รถกระบะพลาสสิกใหม่ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยแผงหน้าปัดด้านหน้าที่โดดเด่นบางโคลนที่แข็งแกร่งมือจับประตูท้ายพร้อมที่จับตรงกลาง